ลืม
อย่างแรกเลย
คงงงเลยนะครับว่าแล้วมันกระตุกกระติกกระตุกกระติก
ก็
ความจำเต็ม ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ไปใช้
เป็นเปรต เอาละครับผมอย่าลืมนะครับนี่คือรายการ Dragon Wolf Gamer นะครับโอเค
ผ้าเก่าๆหรือว่าเป็นผ้าอะไรก็ได้ที่ไม่ยุ่ยไม่มีแบบเศษผ้ามันยุ่ยออกมา
แล้วก็ ขอแนะนำตัวไปแล้วนะครับผม เด็กชายมังกรตัวแย้มนะครับ
หรือว่าที่ไหนก็ได้ค่ะที่
ม.1/3 นะครับโรงเรียนมัธยมศึกษาที่แม่เรียนราชบัณฑิตเยี่ยมใหญ่นี่ครับ
ริบบิ้น
เลขที่8
อะไรก็ได้นะคะทำเลย
ที่อยู่มันต้องบอกเนาะ
กระดุม
ขี้เกียจ
กระดุมเก่า
อ่ะไปวาดกันต่อเลย
หรือคนของผมเก่าเลย ที่ สำหรับการแบบลอกแบบ
อย่าลืมนะครับกดไลค์และ subscribe กันด้วย และที่สำคัญคือ
ก็ขายได้
ผมมือใหม่
ได้
ไม่ใช่มืออาชีพ
อย่างแรกเลยนะคะเลือกว่าจะเอา
นะ อย่าว่ากันเบยอย่ากูจะทำอะไรกันเลย
ที่ เลือกก่อนค่ะก็จะลอกลงไปให้มาก
ก็ตักหูก็ตายนะเมื่อไหร่ผมตายให้ดูเลยเนี่ยอีเนี่ย
ที่เราได้
เนี่ยยัดยัดเนี่ยยัดเนี่ย
เราอยากจะได้ผ้าแต่ละแบบไม่เหมือนกัน ลายวง
โอเค
แล้วก็ต้องคิด ไม่งั้นก็วาด
นะ เรามาวาดส่วนปากตรงนี้นิดนึง
ได้แล้วค่ะ เสร็จปุ๊บตัดเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะทำแบบเบสิกแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวคอล่าเนี่ยมันก็มีหลายแบบมากคือเราจะตัดไม่ต้องเป็นแบบวงกลมแบบนี้ก็ได้ตรงสีก็ได้ค่ะแต่ว่ามันก็โค้งที่นี่นะคะ แบบหนึ่งแบบหนึ่งสี่ นี่เป็นแบบของแบรนด์อะไรนะคะจริงๆแล้วหลายยี่ห้อเขาก็ทำแบบนี้มีสมัยก่อนก็ทำแบบนี้นะคะก็เป็นคอล่าที่ฮิตมากและน่ารักสุดจริงๆ เราสูตรแบรนด์อย่างเช่น H&M หรือ Zara อะไรพวกนี้นะคะก็มีเหมือนกันนะแต่พวกนั้นเขาก็จะแบบรายละเอียดแต่ถ้าเราเอาสนุกสนุกได้แล้วค่ะต่อไปก็เป็นแบบนี้
นะครับ มันไม่ได้นะเราก็ลบตรงนี้ไปได้เพราะความ
นิดนึงนะคะ
แบบไง คือมันเราจะได้รู้
พอเนี่ยประมาณ
มันจะได้วาดได้ง่ายขึ้นนะมันไม่ใช่อย่างเงี้ย มันโอ้ยทำดีดูดีดูดี เดินอีกแล้ว
ที่บ้านที่คือ ถ้าหาย
นะครับเราต่อไปที่เราจะวาดก็คือ
อยากได้มาก
ส่วนตา นะครับ ตรงนี้เป็นขอบดำ
ได้แล้วตอนนี้พี่มันจะเป็นได้ยังไงอะคอล่าเอามาติดก่อนอย่างนี้
เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นขอบดำ
ดาวไม่ให้ดู
ตรงนี้ต้องเป็นขอบดำมันกำหนดขอบดำไว้
จะเสร็จแล้วล่ะพี่
โอเค
ดาวค่ะพี่
กำหนดคิ้วด้วยครับ
แป๊บนึงนะเสร็จตรงนี้เรามา กระดุมค่ะ เอาล่ะกระดุมเก่าๆใช้ได้ไหม น่ารักใช้ได้อยู่ มันก็สวยนะจริงๆแล้วถ้าอยากได้ความแบบปราณีตและเรียบร้อยของไม่เยอะแต่ถ้าเกิด
นะ เดี๋ยวดู คิ้วดูคิ้ว อย่าก๊อปปี้มา
อยากจะเทียบน้อยแต่
ทั้งก๊อปทั้งปี้
ตอนนี้
ทุย
แล้วโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วติดใจ
เราก็มาวาดตาด้านในกันเลย
เนี่ยพอเริ่มไม่สวยเลยค่ะ ดูเป็นแม่มดเหมือนกันนะจริงๆนะ อันนี้แบบสาวเป็นใยแมงมุมมาก
กินนมหรือยังกินนมได้นอน
อาบะทำงานว่านอยู่
ไม่ดูแล้วลูก กินนม กินนมแล้วนอนเลยมีนไม่มีอะไรก็นอน
ครับทำการบ้านเนาะ
มังกรมันมีอะไรจะถาม
ขอพักสักครู่นะครับแป๊บเดียวฮะ คุณมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้แม่เข้ามาเนี่ยไม่มีอะไรหรอก ท่านมาบอกว่าเอ้ยมานอนได้แล้ว จะนอนได้แล้ว อะไรประมาณนี้ ส่วนตาเนี่ยวาดรูปเหมือนไข่ วาดเหมือนไข่
เสียงประกอบ กุ้งสองบางกุ้ง กุ้งหนึ่งกลางกุ้ง ปิ่นโป๊ะ
เครียด วาดเองเครียดเอง
เห็นหรือยังลูก
ยังครับ ใส่ลงสูงสักนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเหมือน แต่ผมก็บอกไปแล้วนะครับเราไม่ใช่
Professional
ใช่เราไม่ใช่ professional
Professional
ใครเนี่ยนมใครเนี่ย
เงามังกรยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวได้เถอะ มีตังค์หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วจ้ะ
แล้วทำไมไม่บอกแม่ฮะ
ก็ เพิ่งจะหมดตอนจะโทรไปถามเพื่อนนั่นแหละ
ทีหลังตังค์เหลือกี่บาทก็เช็คดูก่อนเลย
ก็เลยไม่ได้หมด เอาสิ
โอ้โห
คนที่ทำว่าสายตัด
หนูรีบนอนมันดึกแล้วแม่ก็ยังไม่ทำอะไรเลย นอนลงมาที่ไหน
ประมาณนี้
ตอนเก็บให้หน่อยเด้
ประมาณนี้
ตอนโทรศัพท์แม่อยู่กับมังกรแม่
อยู่กับมังกร
ตั้งทิ้งให้เก็บให้หน่อย
ที่59ก็ตั้งไว้แล้วนี่
ทำไม
ประมาณนี้ขอพักเติมพลังสักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เติมมาแล้วนี่เราก็มาวาดกันต่อเลยเหลืออีกประมาณ45
นี่ เออ
นาทีนะครับ ก็ต้องรีบไปไหน นะครับ
หยิบกระเป๋าแม่มาหน่อยนึงแม่จะไม่นอน แม่จะนอนแล้วแม่ให้หน่อย นอนมาแล้วไม่ทำ
แม่โทรศัพท์
วันตังเหลือก็ใส่เผ็ดบ้างนะไม่ใช่ใช้ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ประหยัดประหยัดมากมีแต่กินทั้งโลกมีไม่เก็บ
แล้วต่อไปขอพักแป๊บนึงนะครับ เราต้องรีบมากันแล้ว
เอามาก่อนนะ
ครับแป๊บนึงแม่วางไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ว่าเอาเดี๋ยวผมไปวาดไปแล้วกันเสร็จแล้วเนี่ย
เอาอ้วน
เดี๋ยวทาน
ไอ้
เราก็เสร็จแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ก็เก็บฝาไว้